หลังจากที่เราเก็บมะเขือมาแล้วนะครับ เราก็นี่ครับ ได้เต็มเข่ง ขนาดกลางได้เข่งหนึ่งพอดี ก็ไม่รู้จะได้กี่โลเนาะ น่าจะได้ 10 กว่าโลอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปขายด้วยกันนะครับ ว่าเราจะได้กี่บาท พอดีเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ ติดไปด้วย ครับ เดี๋ยวเราไปขายกันครับ ไปกันเลยครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เข้ามาชมช่องสวนเกษตรไร่พุทธแสงดาวครับ สำหรับคลิปนี้สวนเกษตรก็จะพาเข้าสวนที่สวนเกษตรปลูกมะเขือไว้นะครับ อย่างคลิปที่แล้วสวนเกษตรก็มาแต่งตามโคนใบ โคนต้น แต่งใบให้เขานะครับ คลิปนี้สวนเกษตรก็จะมาทยอยเก็บมะเขือที่กำลังออกลูกและกำลังอ่อนนะครับ ไปส่งให้แม่ค้าที่ในหมู่บ้านนะครับ มาดูกันนะครับว่าสวนเกษตรจะเก็บได้เยอะขนาดไหนครับ ลูกเขาก็หลังจากที่เราแต่งก็ลูกเขาก็จะออกมาสวยๆ อยู่ครับ เราก็จะเก็บแต่ลูกอ่อนๆ นะฮะ ลูกที่พอกำลังดี อย่างลูกนี้นะครับเนาะ ก็สวนเกษตรก็จะใช้แบบปลูกแบบไม่ได้ฉีดยานะครับ แบบไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็ปล่อยให้เขารดน้ำอย่างเดียว ช่วงนี้ก็ไม่ได้รดเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามีฝนตกมาครั้งหนึ่ง อย่างกรณีอย่างถ้าเรารดเยอะๆ เนี่ยเขาก็จะงามมาก ลูกนี้สวยๆ เลยครับ พองามมากเสร็จเนี่ยเขาก็จะเป็นโรคที่อย่างเงี้ยครับ เป็นใบแห้ง ใบกุด ใบเหี่ยว ใบเฉาเงี้ยครับ สวนเกษตรก็ไม่ได้รด ก็ปล่อยเขาแห้งๆ ไปหน่อย เดี๋ยวสวนเกษตรมาเก็บดูครับ ว่าวันนี้ไปส่งเขาจะได้เท่าไหร่ จะได้กี่กิโลนะฮะ ที่สวนเกษตรปลูกไว้นี่ก็อยู่ประมาณ ที่เห็นสวนนี่ก็ประมาณ 80 หลุมนะครับ หลุมหนึ่งก็บางทีก็จะมีสองต้นมั่ง ต้นเดียวบ้าง เดี๋ยวลองมาเก็บดูครับว่าสวนเกษตรจะเก็บได้ในเข่งเนี้ยจะได้เยอะขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันครับ บางลูกมันก็จะมีลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็จะไม่เก็บ เราก็จะเก็บลูกที่สมบูรณ์สมบูรณ์ไปให้แม่ค้าเขา ที่ในแม่ค้าในหมู่บ้านเขาจะรับซื้ออยู่ที่กิโลละ 10 บาทครับ เราก็อยากได้เยอะกว่านี้ แต่เขาบอกว่าได้ประมาณเนี้ยครับ เราก็ไม่อยากไปขายไกลเนาะ ขายได้เท่าไหร่แล้วก็ตามนั้น เดี๋ยวมาคอยดูนะครับว่าจะได้เก็บเยอะได้ขนาดไหนหลังที่เก็บแล้วครับ ต้นนี้ออกลูกดกมากครับ หลายลูกเลย หลังจากที่แต่งใบแล้วนะครับเนาะ เขาก็ออกลูกดี หลายลูกเลย ไปต่อครับ ว่าจะได้เยอะขนาดไหนครับ วันนี้ก็ได้เกือบเต็มครึ่งเข่งแล้วครับ หลังจากที่เราเก็บมะเขือมาแล้วนะครับ เราก็นี่ครับ ได้เต็มเข่ง ขนาดกลางได้เข่งหนึ่งพอดี ก็ไม่รู้จะได้กี่โลเนาะ น่าจะได้ 10 กว่าโลอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปขายด้วยกันนะครับ ว่าเราจะได้กี่บาท พอดีเข้าไปในหมู่บ้านเนาะ ติดไปด้วย ครับ เดี๋ยวเราไปขายกันครับ ไปกันเลยครับ